พุทราเชื่อมนะคะ อันนี้เป็นพุทราจีนเนาะ ตากแห้งค่ะ น้ำตาลครึ่งโล พุทราหนึ่งโลนะจ๊ะ ตั้งพุทราไอ้ตั้งน้ำตาลพูดผิด ตั้งน้ำตาลนะคะ เคี่ยวให้เดือดเนาะ แล้วก็ แล้วก็ไปเบาไฟเนาะ เบาไฟนิดนึง แล้วก็ ใส่พุทราเลยจ้ะ พุทรานี่เรา เราต้อง ตากให้แห้งเนาะ แล้วก็ เอามาโขลก ล้างแล้วก็โขลก ล้างแล้วผึ่งให้แห้งแล้วก็โขลกนะ แล้วก็ โขลก ใครชอบละเอียดโขลกละเอียดนะจ๊ะ ใครชอบหยาบก็โขลกแบบหยาบจ้ะ ใครชอบกินเป็นเนื้อเนื้อก็ก็ โขลกหยาบหยาบได้เลยจ้ะ เนาะ แล้วก็เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะแห้ง เป็นยืดยืดนะคะ เป็นยืดยืดก็เป็นอัน เสร็จพิธี อันนี้พี่ พี่แตนใส่น้ำน้อยเนาะ น้ำน้อยนางก็จะ ยืดเร็ว จ้ะ เสร็จแล้วนะคะ พุทราเชื่อมจ้ะ